ที่ผมจะให้ดูผักบุ้งนานะครับ นี่ลักษณะของต้นผักบุ้งนานะครับ อันนี้ขึ้นเองโดยตามตามธรรมชาตินะครับ ผมมีร่องกลางตรงนี้ประมาณหกเมตร นะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้นะครับ ด้านข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคลองไส้ไก่ เราเรียกว่าคลองไส้ไก่นะครับ ทีนี้เจ้าตัวผักบุ้งเนี่ยเขาก็ขึ้นมาจากทางคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาแตก นะครับ ขยายต้นที่ บนผืนดินตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยผักบุ้งนาเนี่ยเราสามารถเก็บไปรับประทานอาหารได้นะครับทำประกอบอาหารได้นะครับ อร่อยไม่แพ้ผักบุ้งจีนนะครับ ทีนี้วิธีการเก็บผักบุ้งนาเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเก็บ ที่พื้นที่ข้างบนนี้นะครับ คือข้างบนดิน เราจะไม่เก็บที่ตรงน้ำนะครับ เพราะว่า ในน้ำเนี่ยมันอาจจะมีอย่างเช่นพวกสัตว์หรือว่าปลิงหรือว่า อะไรต่างๆที่มันจะเป็นอันตรายต่อต่อมนุษย์นะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่จะเก็บเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาซูมดูกันนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้คือยอดผักบุ้งนะครับ นี่คือยอดผักบุ้งนะ นี่คือยอดผักบุ้งนะครับ ตัวนี้ ครับ เวลาที่เราเก็บเราก็จะเก็บยอดที่อ่อนๆแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยเราก็ อ่าเผื่อมาประมาณนี้ ประมาณสักสามสิบเซนก็ได้ครับตรงนี้อ่อนๆนี้นะ แล้วเราก็หักก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าถ้าใช้มีดก็ง่ายๆเลย หั่นชึบนี่เรียบร้อยนี่นะครับ อันนี้ก็ได้หนึ่งยอดแล้วนะครับ ตรงนี้ ทีนี้พอเวลาที่เรา เราหั่นอ่าเราเราเด็ดยอดตรงนี้แล้วครับ เราก็เอามารวมๆกันนะครับ แล้วเราก็เอาไปแช่น้ำนะครับ อาจจะใส่กระมัง หรือว่าใส่ถุงพลาสติกก็ได้นะครับ แช่น้ำไว้สักคืนหนึ่งนะครับ เจ้าผักบุ้งเนี่ยเขาก็จะงอกงามแบบนี้นะครับ ก็คือเขาเขาสามารถเติบโตเองได้นะครับ มันก็จะมันก็จะดูน่ากินนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดที่สองครับ ก็หั่น แบบนี้นะครับ นี่กำลังอร่อยเลยนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ มาเก็บผักบุ้งที่ ตรงไร่สวนของเรานะครับ